ซื้อรถกับไรเดนนะครับแถมโช้คฝากระโปรงให้พี่ๆทุกคันเลย ก็จะเป็นเครื่องยนต์อลูมิเนียมประกอบด้วยกับผสมกับกราไฟต์นะ ก็จะทำให้ น้ำหนักของเครื่องยนต์มีน้ำหนักที่เบาลง และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ Ford มีแอร์เย็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ไรเดนสองแปดเก้านะฮะวันนี้ไรเดนอยู่กับรถหล่อๆด้านหลังนะคันนี้เป็น Everest Platinum วี หก ราคาค่าตัวไม่รวมชุดแต่ง สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับคันนี้ราคาขึ้นแล้วในเดือนมีนาคม ห้าพัน บาทสำหรับ Everest ทุกรุ่น หรือกระบะและรถทุกรุ่นของ Ford ของเรานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Everest คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเราไปดูหน้าตาของเครื่องยนต์ วี หก กันก่อนนะฮะว่าขุมกำลังหน้าตาเป็นแบบไหนนะ นี่นะครับนี่จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ Everest Platinum ของเราเครื่อง วี หก ตัวนี้ก็ซื้อรถกับไรเดนนะครับแถมโช้คฝากระโปรงให้พี่ๆทุกคันเลย ก็ช่วยเรื่องอาภาระต่างๆ ในการเปิดฝากระโปรงนะครับ ช่วยได้เยอะประหยัดพลังงานและแรงพี่ๆได้เยอะเลย ก็อันนี้จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ ไลออนเนาะของ วี หก นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์อลูมิเนียมประกอบด้วยกับผสมกับกราไฟต์นะก็จะทำให้ น้ำหนักของเครื่องยนต์มีน้ำหนักที่เบาลง เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใช้เครื่องยนต์เป็นอลูมิเนียมล้วนเนี่ยเหมือนอย่างเช่นในตัว Bi-Turbo Everest เครื่อง หก speed หรือ สิบ speed เนี่ย น้ำหนักของตัวรถเนี่ยจะหนักมากๆ ซึ่ง เครื่องจะกดทำให้หน้าหน้ารถอะกดต่ำลงนะฮะจะเหมือนท้ายโด่งนะก็จะเป็น balance ที่ไม่ดีของตัวรถ Ford ก็เลยคิดค้นแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ มาจากอังกฤษนะก็ ติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ประกอบด้วยแบบนี้นะครับ ระหว่างอลูมิเนียมผสมกราไฟต์ก็หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ อย่างต่อไปเราไปดูกันที่ตัว สีทั้งสี่สีนะครับที่เป็นสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีชมพูที่พี่ๆเห็นกันอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าระบบ Electronic Brake Booster นะครับจะมีมาตั้งแต่ใน Everest Sport บวกแพ็กเกจขึ้นมานะครับที่จะเป็นตัวอ่าตัวท็อปเริ่มท็อปขึ้นมาแล้วนะก็จะมีระบบนี้ที่จะทำงานควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go Auto Lane Keeping นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าระบบนี้จะเป็นเรียกเป็นระบบที่ฉีดน้ำมันเบรกไปในล้อที่แตะลงพื้นเขาเรียกว่า G Sensoring นะฮะก็ล้อแต่ละล้อ ก็จะมีสีที่เป็นตัวแทนของล้อแต่ละล้อนั้นๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ฝั่งเนี้ยที่เราพี่ๆเห็นกันฝั่งที่เป็น Electronic Brake Booster กับพวกน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกเนี่ยตัวฝั่งนี้จะเป็นฝั่งโซนร้อนนะครับของเครื่องยนต์ Ford และนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ Ford มีแอร์เย็นมากๆนะฝั่งนี้เป็นแอร์เป็นโซนของความเย็น ก็ฝั่งนี้จะมีท่อแอร์ แอร์เย็นมากๆครับ Ford ทำความเย็นได้ต่ำสุด สิบห้าจุดห้า องศานะครับ ก็ ในด้านนี้ที่เราเห็นก็จะมีมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะแปดแบตเตอรี่ขนาด แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับแบต เอ จี เอ็ม นะ ของ Ford ให้มาทำให้เป็นแบตที่ สตาร์ทติดในอุณหภูมิที่ต่ำได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง อี ซี ยู ที่ Ford ทำไว้ด้านบน ซึ่งปลั๊กจะสูงแล้วก็อยู่ถูกวางไว้อ่าเขาเรียกว่าไง สูงมากๆ ซึ่งมันจะ พี่ๆจะสบายใจเรื่องการอ่า เปียกน้ำจากการล้างรถหรืออะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าเราวางไว้สูงแต่ข้อเสียของ Everest Platinum ที่ต้องบอกพี่ๆเลยก็คืออ่าตัว ไดสตาร์ทนะจะถูกวางต่ำมากๆเลยสำหรับตัวอ่าตัว เครื่อง วี หก ทั้งทั้ง Wildtrak หรือจะเป็น Everest Platinum นะ เครื่องจะถูกวางอยู่ต่ำมากๆเลย ก็จะไม่สามารถ จอดแช่น้ำได้ จะแนะนำให้การใช้งานก็จะเป็นการลุยลุยน้ำขี่ผ่านอย่างนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับหน้าตาของเครื่องยนต์ และ สเปคของรถนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เราเห็นกันด้านหน้านะทำการเปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่เป็นกระจัง Victor วี หนึ่ง ครับ Victor วี หนึ่ง อ่ะสังเกตยังไง สังเกตตรงที่กระซี่ซี่ของกระจังแบบนี้นะฮะจะมีความถี่แต่จะไม่มีตะแกรงถี่เหมือน วี สอง ที่จะมีตะแกรงอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันเศษ ตัวอินเตอร์ด้านหลังนะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟ mini light สามจุด พี่ๆเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง สังเกตได้ที่ตัว ตัวไฟ arc lamp นะ ตัวนี้จะเป็นไฟสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ สีขาวก็จะเป็นช่วยตัวช่วยส่องสว่างอีกชั้นหนึ่ง นอกจากไฟ แอล อี ดี ตัว bi-matrix ของ ตัวไทเทเนียมไอตัวที่เป็นตัวท็อปของเรานะ จะได้ไฟ matrix แบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะช่วยช่วยเพิ่มความสว่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์ในปีนี้นะครับ ถูกตัดนะ พี่ๆที่พี่ๆเห็นการเซ็นเซอร์ที่เราสังเกตอะ เซ็นเซอร์จะถูกตัดเหลืออยู่ สี่ จุดนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ เหลือ สี่ จุด แล้วก็ ไฟ matrix ดีตรงที่ว่าเรายืนอยู่ในมุมข้างๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย ไฟจะเขาเรียกว่าไง calibrate ทำให้เราเห็นว่ามีอุปสรรคหรือมีรถที่เข้ามาด้านข้างนะครับส่องสว่างแล้วก็พวงมาลัยเลี้ยวไปทางไหนไฟส่องไปทางด้านนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาของระบบไฟแล้วก็ ที่ทาง Ford ให้ทางพี่ๆมานะครับ ด้านข้างที่เราเห็นกันคันนี้ตกแต่งด้วยชุด Victor ตัวนี้เป็น วี สี่ มันตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับคิ้วล้อ คิ้วล้อด้านข้างที่เป็นคิ้วหยักแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ทำการอัปเกรดเปลี่ยนแม็กยางใหม่ แม็กยางจากขอบ ยี่สิบเอ็ด นะ ในตัว Everest Platinum เนี่ยทำการเปลี่ยนเป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ คันนี้เป็นแม็ก Forming นะ เป็นแม็กที่มีขนาดเบาล้อเบานะ ก็ได้ความน้ำหนักที่เบาแล้วก็ความแข็งแรงทนทานของอ่าตัวแม็กนะครับ ก็ได้ความกว้างที่มากขึ้นสำหรับก้าน ตัวเบรกไอตัวแม็กแม็กจากแม็กเดิมกว้าง เจ็ด ตัวนี้เป็นกว้าง เก้า นะครับทำให้การเกาะถนนแล้วก็จับถนนนะจับได้เต็มและดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็อัปเกรดเปลี่ยนยางใหม่ตัวนี้เป็นยางโตโยโตโยไทตัวนี้เป็นตัว เอ ที นะครับ ก็สเปค สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ก็ทำให้การขับขี่ในในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะทั้ง off-road on-road เนี่ย ใช้งานได้ดี เพราะว่าเป็นยางที่ใช้ได้ทั้ง on-road off-road ก็คือลุยได้ด้วย แล้วก็ ใช้ทางเรียบก็ไม่เสียงส่งเสียงดังเข้าห้องโดยสารรบกวนพี่ๆเนาะคันนี้อย่างที่เราเห็นก็อัปเกรดระบบเบรกเพิ่มเข้าไปตัวนี้เป็นเบรกตัวชุด ยี่สิบ แซด นะครับ ตัวนี้เป็นสีปั๊มฟ้าโลโก้ดำแบบนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับจาน สี่หนึ่งศูนย์นะจานด้านหน้าจานเซาะร่องแบบนี้เลย เป็นจาน high carbon ซึ่งสามารถระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยสำหรับจานตัวนี้นะครับ แล้วก็ ช่วยทำให้ผ้าเบรกของตัว Brembo เนี่ยจับกับจาน high carbon ได้ดีทำให้เบรกทีถนนย่นเบรกทีคือกดแล้วรถยุบทั้งคันนะครับ มันไม่ได้แบบหน้ายุบอย่างเดียวเหมือนเช่นตัวเบรกเดิมนะเบรกเดิมก็ดีครับ แต่อันนี้ทำให้เบรกเดิมและอัปเกรดระบบให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรื่องความปลอดเรื่องความปลอดภัยนะครับ อันนี้ จำนวนเงินที่เราเสียไปประมาณ สองแสน เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับกับชีวิตเราชีวิตเรามีค่ามากกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็ได้ทำการโหลดลงไป สอง นิ้วกับชุดโหลดของตัว โฟร์ Fender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ด้านข้างก็ที่เราเห็นกันส่วนสูงประมาณนี้ก็ทำการ wrap แรปดำเงาครึ่งคันนะครับครึ่งคันบนเป็นดำเงาแล้วก็สีข้างล่างเป็นสีจริงเป็นสีขาวมุกของตัว Everest Platinum นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าด้านหลังเนี่ยตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยด้านหลังที่เราเห็นก็ มาดูกันที่เบรกครับเบรกด้านหลังตัวนี้จะเป็นเบรกตัวเบรกปั๊มเบรกหลังนะของ Brembo ตัวนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับก็เรียกว่าตัวออโต้โฮเรียกว่า Brembo Tesla นะครับตัวนี้ก็ มั่นไม่ใจมั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้เลยกับการซื้อกับรถโชว์รูมที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์หรือซื้อกับเรเดนเนี่ย ได้พี่ๆได้เบรกแท้ได้ระบบเบรกที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกๆเดือนนะเราจะทำการแต่งรถ ทรงสุลต่านหรือรถที่ทำการแต่งของโชว์รูมมันเนี่ยแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดือนเดือนหนึ่งอ่ะปล่อยกันประมาณร้อยคันขึ้นนะครับซึ่งช่างมีความชำนาญแล้วก็ ไม่เราอ่ะใส่แต่ของดีๆให้ลูกค้าทั้งนั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเสียชื่อเสียงเรา โชว์รูมเราแน่ๆด้านหลังก็อัปเกรดครับตัวนี้เพิ่ม ตัวครอบไฟท้ายเพิ่มเข้าไปนะครับในตัวไฟ signature ของตัว Everest ให้มันดูพรีเมียมยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่คาดไฟคาเยนแบบนี้เลย แล้วก็ตัวไฟท้ายที่เขียนที่เขียนว่า Everest แบบนี้ตัวอักษรนี้ก็คือถ้าเวลาพี่ๆเบรกเนี่ยไฟ Everest จะขึ้นสีแดงเป็นไฟสีแดงเวลาเบรกแต่ถ้าเวลาพี่ๆถอยไฟตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับคำว่า Everest ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยชุดแต่งที่เราเห็นจะเป็นชุดแต่ง Victor วี สี่ เหมือนกันตัวนี้เป็นตัว วี สี่ ก็ ท่อหล่อจะเป็นตัว Infinity นะครับ แบบนี้สีเงินซึ่งพี่ๆก็สามารถเลือกเป็นสีดำสีอื่นได้นะครับเราสามารถดีไซน์แล้วก็เลือกได้เลย ก็เดี๋ยวเรามาแวะดูด้านในของตัวรถสักครู่นะครับก็หน้าตาของ ภายในตัวรถเป็นยังไงเนาะอ่ะนี่นี่คือจะเป็น detail ของตัวรถของเรานะ เป็นเย็บตัดเย็บด้วยสีดำนะตัดด้วย อ่าเขาเรียกว่าวัสดุที่มีความพรีเมียม มากๆเลยสำหรับตัวแพลตินัมที่เขาให้ทางลูกค้ามานะ หน้าจอกลางหรือตัว Memory Seat ที่ปรับเบาะเราสามารถล็อกได้เลยว่าแต่ละคนมีการนั่งและการเซตที่ไม่เท่ากันเนาะเวลาเรากดเลขนั้นก็จะเป็นการเซตของคนคนนั้นนะ หน้าจอกลางแบบนี้ ตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับที่ให้พี่ๆมา แค่ในตัวปีนี้เราตัว สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะตัดตัวระบบช่วยถอยจอดออกไปแล้วก็เบาะมีระบบ พวงมาลัยกับเบาะเนี่ยมีระบบอุ่นมืออุ่นร้อนอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่า ตอบโจทย์แล้วก็ดู ทันสมัยมากๆ อีกอย่างหน้าจอกลางมี Navigator ในตัวรถเองเลยนะครับไม่โดยที่พี่ๆไม่ต้องเชื่อมจากโทรศัพท์เนาะสำหรับตัว Everest Platinum นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับมี plan จะซื้อรถอยากได้ Everest สักคันอยากแต่งรถก็นึกถึงไรเดนนะครับสำหรับ ฝากก่อนอ่าก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไรเดนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ